ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ เรื่องเล่าข่าวบ้านผือวันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่แปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอยู่กับผมสวัสดิ์เครือพิมายนะครับ วันนี้ก็มีหลายเหตุการณ์นะครับผมนะฮะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ท้องที่นะฮะ ตำรวจภูธร นะครับ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนั่นเองนะครับเหตุลักทรัพย์ อ่าลักจักรยานยนต์สิบสามคันนะครับผมพร้อมคืน รถให้ผู้เสียหายนะแถลงข่าวนะครับแถลงการจับกุมนะครับผม แม่ผู้ร้ายคนนี้นะครับผมนะขโมยนี้ หนีไม่พ้นเจ้าหน้าที่นะครับผมกฎแห่งกรรมก็ว่าอย่างนั้น นะครับ ก็เกิดขึ้น ครับเกิดขึ้นนะครับวันที่วันศุกร์ที่เจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ นี่ก็คือพันตำรวจตรี สุวรรณเชี่ยวเชี่ยวนา วินทวัฒน์นะครับผู้กำกับการตำรวจภูธรอุดรธานี พร้อมพันตำรวจเอกณัฐพล นะฮะพยอม นะฮะ อ่าพยอมนะครับ พยอมใหม่นะครับรองผู้กำกับการ นะฮะแล้วก็พันตำรวจเอกพัฒนวงศ์นะฮะจันพลนะครับผู้กำกับการนะครับสภ.เมืองอุดรธานีและชุดจับกุมร่วมกันแถลง แถลงผลงานนะครับการจับกุมผู้ต้องหาคดีลักทรัพย์ รถจักรยานยนต์นะครับ ซึ่งในการจับกุมในครั้งนี้เจ้าหน้าที่ สามารถนะตรวจยึดของกลางเป็นรถจักรยานยนต์สิบค่ะสิบสามคัน นะ โดยสามารถ สืบการติดตามจับกุมนะผู้ต้องหา ได้ตามแนวทางการสืบสวนของตำรวจซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ มาตรการนะครับการปราบปรามอาชญากรรมและลดปัญหาในการโจรกรรมในพื้นที่นะครับ ภายหลังการแถลงข่าวเจ้าของ เจ้าหน้าที่นะครับตำรวจได้ทำการตรวจสอบนะจักรยานยนต์คืนแก่ผู้เสียหายนะครับ อ่าณ ตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีโดยมีประชาชนที่มารับ นะครับ นี่ที่ได้รับความเสียหายนะครับ เดินทางมารับ รถด้วยตัวเองนะครับท่ามกลาง มา บรรยากาศแห่งความดีใจนะครับภาพข่าวโดยสภ.เมืองอุดรธานี ทันข่าวอุดรธานีคิดเป็น คิดให้เป็นข่าวนั่นเองนะครับผมโอ้นะครับ ก็ดีใจนะครับผมรถหายไปได้คืนนะดีใจนะเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งเลยนะครับผมต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ชุดสืบนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกท่านนะครับผมน่าเกินแหมสิบสามนะครับ เลขสิบสามนี้เลขลัคกี้ป่ะ <laughs> อ่ะเราไปติดตามเราไปดูภาพเหตุการณ์นะครับนะ ในรายการเรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับ เจอเลยครับ นี่ครับผม นี่ แล้วก็ดู เอาการแถลงที่ดูรถจักรยานยนต์ก่อนก็แล้วกันนะครับผมเอารถจักรยานยนต์ดูรถจักรยานยนต์ก่อน นี่ครับรถจักรยานยนต์สิบสามคันอันนั้นส่วนหนึ่งนะครับผมในนี้ก็มีประมาณ ส่วนหนึ่งหนึ่งในในสิบสามนะครับที่จอดเรียงไว้อยู่นี่นะครับผม นะฮะ อ่ะแต่จะขึ้นตัวหนังสือให้อ่านเลยนะครับ นี่ครับ นี่ลักรถจักรยานยนต์นะครับสิบสามคันพร้อมคืนผู้ อ่ารถให้ผู้เสียหายนะในวันที่อ่าวันศุกร์ที่เจ็ดนี้เองเมื่อวานนี้เองนะครับผม นะฮะอ่ะดูภาพอีก ต่อไปนะครับดูภาพอีกนะครับผม นี่ภาพนี้นะครับ นี่ครับผมตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีนะครับผมยืนอยู่ข้างหน้าเลยแล้วก็มีผู้มารับรถนะครับเป็นจำนวนมากนะครับผม นะเจ้าของ เจ้าของดีใจ มาดีใจมากๆเลย นี่คือการโชว์ผลงานนะครับการจับกุมผู้ต้องหานะครับเสื้อสีขาวนี่ครับผม นะฮะยืนอยู่นะครับผมเบอร์หน้าไว้นะครับนี่นะครับ อ่านตามด้านล่างได้เลยนะครับผมนะฮะ นะ ก็ทีมงานก็ขึ้นมาเป็นระยะระยะแล้วกันนะครับผมนี่นะครับ แล้วอีกภาพหนึ่งนะครับผมภาพอันประทับใจนะครับภาพอันประทับใจ นี่นะครับ เอาเอาลดตัวหนังสือลงหน่อย นี่ครับภาพอันประทับใจนะครับผม จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ โจรนั่นนะคดีลักทรัพย์เนี่ยสิบสามคันนะ นะครับเจ้าของก็ได้คืนก็ดีใจนะครับดีใจ เป็นผมผมก็ดีใจนะครับได้รถคืนนะครับผม นะแถลงการจับกุมผู้ต้องอ่าผู้ต้องหาคดีลักทรัพย์รถจักรยานยนต์สิบสามคันพร้อมคืน รถให้ผู้เสียหายนั่นเองนะครับผม ผู้เสียหายก็มอบช่อดอกไม้นะครับผมเล็กๆน้อยๆให้กับเจ้าหน้าที่เพื่อเป็นกำลังใจนั่นเองนะครับ นะจากการโจรกรรมไอ้นี่นะครับคนนี้นะครับผม ก็สงวนสงวน สงวนชื่อและนามสกุลที่อยู่ไว้นะครับนี่โชว์ผลงานเสื้อสีขาวนะครับนี่โชว์ผลงานคนเดียวนั้นลักสิบสามคันนะครับผมเอาไว้ตุนไว้ตุนไว้ก็ว่าอย่างนั้น นะปล่อยออกไม่ทันก็ว่าอย่างนั้นสงสัย เอนะครับก็เจ้าหน้าที่ ตำรวจคงจะสืบเสาะขยายผลนะครับผมนะฮะว่าขโมยคนเดียวได้ยังไงรถตั้งสิบสามคัน นะครับ ก็ยังไม่ได้ชำแหละเลยนะครับโอ้โหสุดยอดเลยครับผมคงจะมีขบวนการนะครับ ก็ ตำรวจก็คงไม่ปักใจเชื่อนะครับว่าทำคนเดียวนะครับ ก็เจ้าหน้าที่พนักงาน สอบสวนก็คงจะสอบสวนขยายผลต่อไปนะครับผม นะฮะคงเหลืออีกนะครับถ้ารถหายเนี่ยโอ้โหนะครับอาชญากรรมในตัวเมืองอุดรธานีนี่ก็เยอะนะครับ เมื่อสองสามวันก็จับยาบ้าได้โอ้โหแสน อันนะแสนกว่าเม็ดนะครับผมโอ้โหนะครับ เจ้าหน้าที่ชุดนี้ แหมประสบการณ์นะครับการจับกุมการล่าการโอ้โหสืบเสาะหานี้ แหมขยันนะครับผมขยันการทำงานแล้วก็ยุทธการยุทธวิธีการสืบนะครับผมแล้วก็สายลับของเราก็ไม่ใช่ย่อยนะครับการสืบอ่าแหล่ง นะ แหล่งอบายมุขต่างๆในตัวเมืองอุดรนะครับผมยังไม่หมดนะครับเอาโอเคนะครับผมยังไม่หมดก็ไม่เป็นไรครับค่อยๆหาไปเขาว่าอย่างนั้น อ่าค่อยๆหาไป นะครับ อ่าค่อยๆหาไปว่าอย่างนั้น หาไปก็ได้ก็เจอเองว่าอย่างนั้นนะครับผมก็ขอขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณพันตำรวจตรี สุวรรณนะครับ สุวรรณเชี่ยวชาญ วินทวัฒน์นะครับผมผู้กำกับการตำรวจ นะฮะตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีพร้อมด้วยพันตำรวจเอกณัฐพลนะครับ พยอมใหม่นะรองผู้กำกับการนะครับและพันตำรวจเอก พัฒวงศ์ พัฒนวงศ์นะครับ จันพลนะครับผู้กำกับการสภ.เมืองอุดรธานีและชุดสืบร่วม กันแถลงข่าวนะครับในวัน ศุกร์ที่ผ่านมานะครับผมซื่นมื่นกันก็ว่าอย่างนั้นผลงานนะครับ รับนโยบายจากรัฐบาลนี่แหละครับผมนะฮะเร่งไล่ล่านะครับข่าวอาชญากรรมนะพวกอาชญากรรมพวกยาบ้าพวกรถซิ่งรถแว้นอะไรงี้กวาดล้างหมดเลยนะครับผมก็ค่อยดำเนินการนะครับปูพรมเลยนะฮะนี่ครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับเพจเฟซ เฟซบุ๊กนะฮะสวัสดิ์เครือพิมายนะ TikTok วราพรพาเที่ยวนะครับ YouTube บ้านผือทีวีนิวแล้วก็ เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บ้านผือทีวีนิว ดอท คอม เขียนที่ Google ได้เลยนะครับภาษาไทยนะครับบ้านผือทีวีนิวนั่นเองขอฝากไว้ด้วยห้องภาพดีเจเจเอนะครับจำหน่ายกรอบรูปทำกรอบรูปตั้งหน้างานศพด้วยนะครับผมรับถ่ายเอกสารสีขาวดำเข้าเล่มสันเจลสันกาวนะครับแล้วก็แคนตัสลุงเอบ้านผือนะครับศูนย์รวมแคนตัสอยู่ที่ห้องเสื้อวราพรตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภูมิ ร้านเปิดหกโมงเช้าปิดสองทุ่มนะครับ ห้องเสื้อวราพรประสบการณ์มากกว่าสามสิบปีนะครับ แล้วก็ห้างทองแม่พิจิตรสาขาเจ็ดตลาดนิยมทองดีน้ำหนักเต็มทอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากเยาวราชนะครับผม เปิดจันทร์ถึงเสาร์ปิดวันอาทิตย์นั่นเองนะฮะ ก็ขอฝากไปด้วยนะครับ วันนี้ก็หมดเวลาลงนะครับผมเรื่องเล่าข่าวบ้านผือ ข่าวรายวันบ้านผือทีวีนิว เอช ดี ผมสวัสดิ์เครือพิมายสวัสดีครับ
แสง มืดไปละ